สายป่าน อภิญญาคืนจอใหญ่ครั้งแรกในรอบ 8 ปีเผยสาเหตุหายไปนาน เรียกว่าเป็นการกลับมาแสดงภาพยนตร์แบบเต็มตัวในรอบ 8 ปีสำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือ สายป่าน อภิญญาสกุลเจริญสุข ล่าสุดเจ้าตัวได้เข้าร่วมพิธีบวงสรวงภาพยนตร์แนวหลอนเรื่องกิ่งแก้วจากตำนานหลอนบางขวางหน้าลานหินขัดศูนย์การค้ารัชโยธินอเวนิวสายป่านเปิดใจว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาอีกครั้ง หลังห่างหายไปนานโดยช่วงที่ผ่านมาไม่ได้หายไปไหน แต่ทุ่มเทเวลาให้กับการเปิดโรงเรียนสอนดำน้ำร่วมกับสามีพี่วุฒิซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ตั้งใจทำอย่างจริงจัง ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้วจึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง นักแสดงสาวเผยว่าเหตุที่ห่างจากภาพยนตร์นานเพราะหาบทที่เหมาะสมค่อนข้างยาก ด้วยวัย 36 ปีแต่ลุคยังดูเหมือนสาววัย 20 ปลายๆทำให้หาบทที่เข้ากันได้ไม่ง่าย อีกทั้งเจ้าตัวเป็นคนซีเรียสกับการแสดง อยากรับบทที่ปังเลยเพื่อทุ่มสุดตัว และเมื่อได้อ่านบทในเรื่องกิ่งแก้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างลงตัว ทั้งบททีมงานและนักแสดงร่วมจึงตัดสินใจตอบรับทันที สายป่านยังฝากถึงแฟนๆว่าแม้โรงเรียนจะมีสอนดำน้ำแต่ยังรับงานบันเทิงเหมือนเดิม หากมีบทน่าสนใจก็พร้อมพิจารณา ส่วนใครที่อยากเรียนดำน้ำกับเธอ ก็สามารถติดตามทางเพจหรืออินสตาแกรมของโรงเรียนฟรีไดฟ์ซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ 12 ถึง 60 ปี ขอเพียงมีสุขภาพแข็งแรงและได้รับอนุญาตจากแพทย์ก็สามารถเรียนได้